เติมเน็ตมาดูเขาและเธอรักกัน เห็นภาพเธอแบบนี้ก็ต้องยอมรับมัน เปลี่ยนในเปลืองเวลาฉันทั้งวันเพื่ออะไร
ตอนนั้นที่บ้านประกอบอาชีพค้าขายอะแล้วบอกว่า
มาดูเขาและเธอรักกัน
ไม่ค่อยดี ก็เลยไปเปิดหมวก ข้างๆล็อกที่แม่เขาขายของอะ
ฉันก็รักของฉันชอบมาตั้งนาน
แรกๆก็เหมือนคนเขาสงสารเอ๊ะเด็กคนนี้มัน
เธอกับเขา
หาเงินช่วยที่บ้านนะประมาณนี้
รัก ฉัน
แต่พอเราโตขึ้นเราได้มี
ให้เธอ
เรามีเงินก้อนหนึ่งเราไป
มาก
ซื้อลำโพงซื้อไมค์ คนเขาเหมือนได้ฟังเราร้องเพลงจริงๆอะฮะ คนเขาก็แบบหยุดยืนดูเราถ่ายเราไปลงอะไรประมาณนี้คนก็ชื่นชมเราเยอะขึ้น
จากนี้ต้องทำยังไงเพราะไม่มีเธอฉันคงต้องเหงากับเธอไม่เขาฉันต้องทำยังไงไม่รู้ I don't know what ไม่รู้และไม่อยากเป็นชู้ฉันคงจะไม่ไม่รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันก็รู้ขอได้ไหมฉันขอได้ไหมไม่อยากให้รักกัน
ย้อนกลับไป เก้า ปีที่แล้ว ไม่มีทั้งสัญญาศิลปินเพลงของตัวเอง หรือแม้แต่ฉายาติวเตอร์เยาวราช มีเพียงเด็กหนุ่มในตลาดนัดที่เล่นได้แค่เพลงเดียวเท่านั้น นี่คือก้าวแรกของติวเตอร์ธนวัฒน์กีรติสรันวัฒน์ซึ่งเริ่มต้นจากการเปิดหมวกข้างแผงขนมของแม่ ไปสู่การเป็นนักดนตรีไวรัลในโลกออนไลน์ของไทย ทั้งได้เซ็นสัญญาศิลปินกับค่ายเพลงชื่อดัง ซึ่งนอกจากแรงผลักดันจากความขัดสนในชีวิตวัยเด็ก ยังมี mindset ที่เขาคิดว่าต้องเก่งขึ้นเมื่อออกไปเล่นดนตรี เพราะอยากให้ผู้ชมยอมรับในฝีมือ ไม่ใช่เพราะความสงสาร
คือเมื่อก่อนผมเป็นเด็กติดเกม เป็นเด็กเรียนที่ติดเกมฮะ ตั้งใจเรียนด้วยแล้วก็ติดเกมด้วย พ่อเขาไม่อยากให้ติดเกม เขาเลยเอากีตาร์เอามาแบบ เอาไปเรียนไหมลูก เอาไปนู่นไหมลูก แรกๆเราก็อยากเรียน พอเราไปเรียนปุ๊บเราก็ไม่อยากเรียนละ ไม่ชอบ จนมามีช่วงหนึ่งเราดูหนัง แล้วพระเอกมาเล่นกีตาร์ฮะ แล้วก็หยิบมันมาเล่นเองเลย ไม่มีใครบังคับเรา ถ้าให้พูดตรงๆอะฮะ เมื่อก่อนแม่มีของมาขาย พ่อเขาสะสมมอเตอร์ไซค์ เมื่อก่อนตอนผมยังไม่เล่นเลยนะ ไอ้นี่ขาดทุน คือเหมือนเคยทำธุรกิจแล้วมันทำไม่ได้เหมือนเดิมอะอะไรหลายอย่างมันไม่ไม่ไม่ดีเหมือนเดิม ก็ขายมอเตอร์ไซค์ไปคันนึง ไปซื้อไปซื้อเค้กมาขาย เค้กขายไม่ได้ก็ขายมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงไปซื้อขนมอีกอันมาขาย ขายไม่ได้ ขายเหมือนขายของสะสมตัวเองไปเรื่อยๆฮะ อนาคตถ้าผมไม่เปิดหมวกอาจจะขายบ้าน <laughs> มันมันอย่างนั้นจริงๆนะฮะ แต่ก็ เปิดหมวก ได้วันละสามสี่ร้อยสมัยก่อนนี่ก็ อยู่ได้แล้วนะฮะ เป็นอาทิตย์ คือมันก็เยอะมากสำหรับ สำหรับบ้านผม จริงๆมีจอ
สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นประจำตัวของติวเตอร์เยาวราช คือการเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่รู้จักเพลงเก่าทั้งไทยและเทศอย่างหาตัวจับยาก ไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกกรุงไทยย้อนยุค โดยเฉพาะชรินทร์นันทนาครไปจนถึงศิลปินดังฝั่งตะวันตก ซึ่งเขามีไอดอลในดวงใจเป็นเอลวิส เพรสลีย์ ราชาร็อกแอนด์โรล ทำให้เวลาไปเล่นที่เยาวราชหลังเรียนพิเศษ เขามักจะได้ความเอ็นดูจากลุงลุงป้าป้าแฟนเพลงรุ่นใหญ่คอยสนับสนุนอยู่เสมอ
อยู่ต คนเดียวไม่เหลือใคร
ม สี่ ครับ ไปเรียนพิเศษที่กรุงเทพ แต่การไปเรียนพิเศษมันก็มีค่าใช้จ่ายอะผมก็เลยไปยืนเปิดหมวกหน้าที่เรียนเลย แรกๆก็จะมีเจ้าถิ่นแบบเขาเขาเขาเช่นเขาเช่นเขายืนตรงเนี้ยเขาก็ไม่อยากให้เรายืนเขาอยากให้เราไปยืนตรงอื่น เหมือนแบบกรุงเทพเขามีเจ้าถิ่นเยอะอะไรอย่างงี้
เราอาศัยขยับหนีเอา
ใช่ จนเยาวราชอะ เฮียอะไรทุกคนเขาเอ็นดูเราไงเราก็เลยมีความสุขที่เล่นเยาวราชก็เลยเล่นเยาวราชเป็นหลัก คือจริงๆแล้วผมก็คงคิดเอาไว้ในสมัยก่อนนะก็คิดว่ามันคงจะสุดแค่จบม หก แล้วผมก็จะตั้งใจไป สอบมหาลัยแบบคนอื่นเพื่อนๆคนอื่นเขาอะไรเงี้ยแล้วแล้วตอนนั้นมีศิลปินมาแจมเยอะมากฮะ ตอนนั้นพี่ปิ่นพี่โดสลับคิดมาแจมเขาอยู่เขาไม่ศิลปินอยู่เลิฟอีสแล้วก็ถามว่าเป็นไงมีค่ายหรือยังอะไรประมาณนี้อยากมาอยู่ค่ายพี่หรือเปล่าอะไรวันนั้นเดี๋ยวพี่คุยให้อีกสองสามวันเขาทักมา อยากมาคุยกับพี่จิ๊บเจ้าของค่ายไหมก็เลยมาคุยฮะ
เปิดเน็ตมาดูเขาและเธอรักกัน ฉันก็รักของฉันชอบมาตั้งนาน
นักดนตรีหนุ่มบอกว่าเขาคงไม่ทิ้งการเรียนไปเลย หากจะมุ่งหน้าไปเรียนต่อเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่เขาหลงไหลมาก่อน ซึ่งสำหรับเขาที่ประสบความสำเร็จได้ทุกวันนี้ ก็เพราะไม่ทิ้งอะไรเลย ทั้งเรื่องการเรียนที่เป็นหลักในชีวิต และดนตรีเปิดหมวกที่งานอดิเรกสร้างรายได้ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าให้เวลากับสิ่งที่รักและลงมือทำโดยไม่หยุด วันหนึ่งงานเหล่านั้นก็จะส่งผลตอบแทนกลับมาในที่สุด
เปิดเน็ตมาดูเขาและเธอรักกัน เห็นแบบเธอแบบนี้ก็ต้องยอมรับมัน
อย่ายอมแพ้ฮะ ผมเชื่อว่าทุกคนมีความฝันของตัวเองอะแล้วก็ความฝันนั้นอะบางคนอาจจะอยากเป็นนักเล่นหุ้นนักลงทุน อยากเป็นนักเต้นอยากเป็นยูทูบเบอร์อยากเป็นอะไรหลายอย่างฮะ ทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขอะผมเชื่อว่างานทุกอย่างมันหล่อเลี้ยงชีวิตคุณได้อะ
เขารักกัน ฉันก็ยินดี ให้เธอมีความสุขมากๆเลย